คุณอนุทิน ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมท.1ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนแรกที่มานักข่าวก็พยายามถามเจ้าตัวก็ไม่ค่อยอยากจะให้สัมภาษณ์เท่าไหร่บอกเดี๋ยวรอให้ประชุมเสร็จแล้วกันเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะกว่าจะเดินไปถึงห้องประชุมไงมันก็มีจังหวะหนึ่งที่ถูกถามเรื่องของการปราบมาเฟีย
คุณอนุทินตอบสั้นๆแค่ว่าตอนนี้กำลังดำเนินการนะจะทำบัญชีผู้มีอิทธิพลแล้วก็จะทำงานแบบเต็มสูบเลยหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยแถลงนโยบายเสร็จสิ้นค่ะ
ก็ดีนะครับ ทางกระทรวงมหาดไทยก็พร้อม ปฏิบัติตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลง
การขึ้นทะเบียนผู้มีอิทธิพลนะครับท่านรองถึงไหนแล้วครับ
ก็ดำเนินการ เดี๋ยวให้ปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่หลังวันนี้
มีถามถึงท่านรองนะคุณผู้ชมว่าถึงไหนแล้วนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ก็อย่างที่บอกเขาว่าหลังจากแถลงนโยบายเสร็จก็จะเดินหน้าต่อเลยนะคะในขณะที่การกวาดล้างผู้มีอิทธิพลตอนนี้ในพื้นที่ภาค 7 ขยับแล้วค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะคะพลตำรวจโทธนายุทธ ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมเลยค่ะคือตั้งยุทธการขึ้นมาเลยนะ ภายใต้ชื่อปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล
โอ้โหฟังแล้วประชาชนจะอยู่อย่างสบายใจเลยนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยไอ้พวกโจรมาเฟียอิทธิพลต่างๆมันต้องตายหมดแน่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทีนี้เห็นว่าเป้าหมายก็คือว่า ไปดูไปเข้มกับคนที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองกลุ่มคนที่ดูแล้วเฮ้ยมีแนวโน้มมีความเสี่ยงที่จะก่อปัญหาอาชญากรรมกลุ่มมีอิทธิพลกลุ่มมือปืนรับจ้างในพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเนี่ยได้รู้สึกปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับมันมีอีกกรณีหนึ่งที่โลกโซเชียลเนี่ยติดแฮชแท็กชิงตัวกำนันนกบ้างนองมือปืนต้องไม่ตายฟรีบ้างเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางภูธรภาค 7เขาบอกโอ้ยอีพวกเนี้ยเหรอเป็นพวกอวตารหิวแสงครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นก็เป็นพวกอวตารพวกหิวแสงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เนี่ยทางรองสุเชษฐ์ได้สั่งการให้ตรวจสอบ ทุกราย ผมอยากฝากถึงน้องๆ หรือพวก นักเลงคีย์บอร์ด หรือพวกที่ภาษาน้องๆวัยรุ่นคือหิวแสงต้องหยุดพฤติการเหล่านี้
ก็หวังว่ามันจะเป็นวิกฤตที่สร้างโอกาสในการที่นำไปสู่การปรับปรุงโครงสร้างของทางตำรวจหรือแม้กระทั่งการปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับคุณผู้ชม